ผีปอบเป็นผีชนิดหนึ่งที่เกิดจากการเล่นคุณไสยมนต์ดำและเข้าตัว หรือโดนครูบาอาจารย์สาปแช่ง จากคนธรรมดาธรรมดาและกลายเป็นผีปอบ เที่ยวเข้าสิงชาวบ้านกินของสดของคาว ตามแถบชนบทอันห่างไกลนั้น บางครั้งผีปอบจะเข้าไปกินควาย ทำให้ควายทั้งตัวล้มทั้งยืน และขาดใจตายอย่างไม่น่าเชื่อ นอกจากจะกินควายแล้ว ผีปอบยังกินหมูดิบ ไก่ตัวเป็นๆ และยังกินคนด้วย บางครั้งในร่างกายของคน เพียงคนเดียว จะมีปอบเข้ามาสิงสู่ เพื่อกินตับไตไส้พุงถึงเจ็ดตัวก็เป็นได้ หลวงปู่กาหลง นอกจากท่านจะเลื่องชื่อเรื่องการสักยันต์อยู่ยงคงกระพัน และทำเครื่องรางของขลังแล้ว เรื่องปราบผีปอบนั้น เป็นอีกหนึ่งวิชาที่ท่านเก่งกาจเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาของคนแถบปราจีนสระแก้ว ในสมัยก่อนนั้น เวลามีคนโดนผีปอบเข้า ก็จะลากมาที่วัด เมื่อผีปอบเข้ามาในเขตวัด จะแสดงอาการกลัวเกรงบารมีของหลวงปู่ทันที ตามปกติ หลวงปู่ใช้น้ำมนต์ไล่มันก็ไปแล้ว แต่บางครั้งผีมันมีฤทธิ์ไม่ออกด้วยน้ำมนต์ ท่านก็จะไล่ด้วยมีดหมอ เคาะไปตามร่างกาย ที่น่าสนใจคือ ท่านจะมีกระบอกไม้ไผ่หนึ่งอัน อุดไว้ที่ปลายหัวนิ้วโป้งเท้าของคนไข้ หลวงปู่จะทำการเคาะไปเรื่อยๆ จนสิ้นสุดลงที่ปลายหัวแม่โป้งเท้า ท่านว่าดวงวิญญาณของปอบมันจะเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ที่มีการปลุกเสกไว้ จากนั้นท่านได้นำเอาผ้ายันต์มาอุดไว้ที่ปากกระบอก เป็นอันเสร็จพิธี แดงได้ถามหลวงปู่ว่า แล้วกระบอกไม้ไผ่ที่มีผีปอบอยู่ข้างใน จะเอาไปไว้ที่ไหนครับหลวงปู่ หลวงปู่บอกว่า ผีปอบตัวที่มันละทิฐิ มันก็จะไปเกิดตามวาระของมัน บางตัวไม่ยอมละทิฐิ ข้าก็เก็บเอาไว้ บางครั้งก็ฝังดิน ฝากไว้กับแม่ธรณี และบางครั้งก็เผาเพื่อส่งให้ไปผุดไปเกิด ตามสมควรแห่งกรรมที่มันได้ทำมา หลวงปู่ได้เล่าว่า สมัยก่อนเคยไปปราบปอบตัวขู่อยู่เขตเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี มันชื่อว่าเขียว ปอบตัวนี้มันเก่งมาก เป็นปอบพันปี ผีปอบตัวนี้เกิดจากคนเล่นวิชาไสยศาสตร์ แล้วเข้าตัว โดนครูบาอาจารย์สาปแช่ง ให้กลายเป็นปอบไป หมอผีที่ไหนมาปราบมันได้หมด หมอผีบางคนถึงกับคอหักตาย บางคนก็กระเจิงโดยฤทธิเดชของมัน บางคนพอเริ่มจะเสกน้ำมนต์ เจ้าผีตัวนี้มันปรีเข้ามาเตะขันน้ำมนต์กระจาย เที่ยวไล่ทำร้ายหมอผีกระเจิงไปหมด ปอบตัวนี้ท่านว่ามันเก่งนัก ใครท่องคาถาอะไรมันรู้หมด รู้จิตคนได้ด้วย ใครคิดจะทำอะไรมันก็รู้ มันปราบหมอผีเก่งๆได้ทั่ว ที่สุดชาวบ้านได้ยินกิตติศักดิ์ของหลวงปู่กาหลง ก็นิมนต์ท่านไปปราบ ท่านว่าตอนที่เหยียบหัวบันไดบ้านมันก็รู้ เราก็รู้ ท่านได้เตรียมพร้อมไว้เหมือนกัน พอรู้กิตติศักดิ์ปอบตัวนี้ดี มันเห็นท่านมันก็ด่าเลยว่า ขนาดหัวงอกมันยังไล่กระเจิงมาหมดแล้ว นี่เพิ่งมาบวชจะไหวเหรอ ท่านว่าพอถึงที่แล้ว ท่านไม่ทำน้ำมนต์เหมือนคนอื่นหรอก พอเข้าบ้านได้ ท่านเตะผีปอบตัวนั้นก่อนเลย จากนั้นหยิบไม้เรียวลงอาคมขึ้นมา ตียังไม่ยั้ง เรียกว่าไม่ให้มันตั้งตัวได้ ผีปอบมันก็ไม่ได้ตั้งตัวจริงๆ แต่มันก็ไม่ออก สู้กับมันอยู่นาน มันก็ไม่ออก ในที่สุดท่านเลยใช้อำนาจเขี้ยวแก้วประกาศสิทธิ์ของท่าน โดยนำหัวแม่โป้งแตะที่เขี้ยวแก้ว แล้วลองจับที่หัวคนไข้ เท่านั้นแหละ เจ้าปอบมันดิ้นพลานลงเลย ที่สุดมันก็ทนไม่ไหว ก็ออกจากร่างผู้นั้นไป ก่อนออกมันยอมบอกว่ามันชื่ออะไร มันว่ามันชื่อเขียว ไม่เคยกลัวใคร ไม่เคยยอมแพ้ใคร แต่มาเสียท่าแพ้หลวงปู่กาหลง พอมันออกแล้ว หลวงปู่กาหลงก็รู้ว่ามันไม่ได้ไปไหนไกลหรอก มันเข้าไปสิงต้นกระบอกใหญ่แถวนั้น มีคนโดนผีปอบเขียวหลอกบ่อยครั้ง ท่านว่าให้เผาต้นกระบอกนั้นเสีย ก็ไม่มีใครกล้ายุ่ง จนเดี๋ยวนี้ท่านเองก็ไม่ได้ไปสืบดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ผีปอบบางตัว บางพวกก็เจ้าเล่ห์ ท่านเล่าให้ฟังว่า บางครั้งคนที่ถูกปอบเข้า พวกญาติญาติพากันลากตัวเข้ามาในวัด พอถึงหน้าวัดผีปอบมันก็ออก คนก็หายเป็นปกติ พวกญาติญาติก็วางใจว่าหายแล้ว ก็เอากลับบ้าน เจ้าผีปอบมันรอที่หน้าวัด พอออกจากวัดเท่านั้น ผีปอบก็เข้าสิงเหมือนเดิม ก็ต้องลากเข้ามาใหม่ หรือพากันหาของกัน เช่น สายสิญจน์เสก ตะกรุดกันผี ให้ติดตัวเขาไว้ ผีปอบจึงไม่ได้มากวน คนที่ถูกปอบเข้าสิง จะมีอายุสั้นกว่ากำหนด เพราะพลังชีวิตหายไป ที่สำคัญคือปอบมันไม่ได้เข้าสิงเฉยๆ แต่มันกินอวัยวะภายในด้วย คนที่โดนปอบเข้าสิงจนตาย ยามตายจะเน่าทันที เพราะในความจริงแล้ว คนนั้นได้ตายนานแล้ว แต่โดนผีปอบเข้าสิงเพื่อกินตับไตไส้พุง สมัยก่อนต่างจังหวัดมีผีปอบมาก แต่เดี๋ยวนี้ท่านว่ามันไม่มีวัวควายให้ปอบกิน คนบ้าบางคนเกิดจากผีปอบเข้า แต่ไม่มีใครรู้ รักษาก็ไม่หาย ไม่นานก็ตาย เป็นแบบนี้ก็มาก เพราะคนสมัยใหม่ ไม่มีใครรู้ มีแต่ตายกับตายเท่านั้นเอง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ